อีกไม่กี่วินาทีนะครับ พระอาทิตย์ก็จะรับขอบฟ้า ส่งสัญญาณว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มนะครับ บรรยากาศริมโขงก็จะดูมีมนต์ขลังนะครับนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมีชมรมผู้สูงอายุมาออกกำลังกาย อันนี้เป็นร้านอาหารชื่อดังที่อำเภอพลวิสัยนะครับ ร้านกินข้าวกับปลานะครับ เคยพาน้องผ้าไหมมาทานอยู่ สามสี่ ครั้ง ตอนนี้ปิดปรับปรุงนะครับ ผ้าไหมครับลูก ผ้าไหมหันหน้ามาหาพ่อหรือยัง เห็นไหม นี่ไงครับน้องผ้าไหม วันนี้ไปฉีดวัคซีนมาอายุครบสองขวบนะครับ ได้วัคซีนมาก็ร้องไห้นิดนึงนะครับ น่าสงสาร ตอนนี้ก็ฟื้นแล้วนะครับ มาถึงบรรยากาศริมนะครับ ลานนาคาที่เขาเคยมาประจำตั้งแต่เด็ก ก็สดใสร่าเริงนะครับ เป็นความสุขของพ่อของแม่ทุกคนที่เห็นลูกของตัวเองนั้นมีความสุขนะครับ เราก็มีความสุขไปในตัวด้วย